สวัสดีนะคะทุกคนอยู่กับจอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง Joy Channel นะคะทุกคนวันนี้จะมานะคะนำเสนอตัวนี้เลยน้องสบู่มะละกอน้ำผึ้งหรือว่าสบู่ฆ่าเชื้อสิวของเรานั่นเองนะคะ น้องจะมาในแพ็กเกจใหม่แบบนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าพรีเมียมตั้งแต่กล่องนะคะ แล้วก็นี่ก็จะมีเลขที่จดแจ้งนะคะ ให้ทุกคนได้ดูเลยนี่นะคะ เป็นกล่องแบบหกเหลี่ยมนะคะ ทุกคนแล้วก็ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้อ่านเลยนะคะ ทุกคนและที่สำคัญคือมีให้คีย์สั่งในแอปแล้วนะคะ ทุกคนคือต้องบอกเลยว่า สกินแคร์ของแบรนด์ nprema ของเราไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีแอปพลิเคชันส่วนตัวของแบรนด์เลยนะคะสำหรับคนที่เป็นลูกค้าที่สั่งสินค้ายอด 850 บาทขึ้นไป หรือว่าลูกค้าที่นะคะเปิดบิลเป็นตัวแทนนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันไว้สั่งซื้อนะคะ เพราะในแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีแต้มให้สะสมนะคะ แล้วก็จะมีส่วนลดราคาพิเศษแต่ละชิ้นให้เลยนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็สำหรับใครที่ สนใจนะคะ อยากลองเปิดบิลไปขายนะคะ คือเปิดบิลขั้นต่ำจากปกตินะคะ 10 ก้อน 850 บาทนะคะ ตอนนี้ขั้นต่ำเหลือเพียงแค่ 5 ก้อนนะคะ 5 ก้อน 500 บาทนะคะ ทุกคนหรือว่าใครที่สนใจอยากจะตุนไปใช้เอง เปิดบิลไปใช้เองนะคะ 5 ก้อน 500 บาทก็คือแบบว่าคุ้มมากๆ หรือว่าจะชวนเพื่อนมาหารก็โคตรคุ้มนะคะ ทุกคนนี่เลย อันนี้นะคะจะเป็นแพ็กเกจด้านในนะคะ ทุกคนนี่แล้วก็จะมีรายละเอียดนะคะ ให้ทุกคนอ่านนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็น สบู่ฆ่าเชื้อสิวของเรานะคะ ช่วยทั้งลดสิวลดหน้ามันนะคะ แล้วก็ลดพวกสิวเซียนสิวตันได้ดีมากๆ แล้วก็พวกรอยดำใครที่มีปัญหารอยดำอะไรแบบนี้นะคะ ที่แบบว่ามันทำให้แบบว่าเราเกิดความแบบว่าไม่มั่นใจในผิวหน้าของเรานะคะ ก็สามารถใช้ตัวสบู่ตัวนี้ช่วยได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าหากว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากเห็นผลเร็วไม่อยากแบบว่าใช้แค่สบู่มีครีมบำรุงด้วยไหมมีนะคะ ทุกคนก็จะมีด้านหลังเลยนะคะ ใครที่สนใจก็คือสามารถทักมาปรึกษาจอยได้เลยนะคะ จอยจะทิ้งช่องทางไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ทุกคนนี่ ส่วนตัวนี้นะคะ 1 ก้อนนะคะ มูลค่า 150 บาท 150 บาทได้อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้ตัวสบู่มะละกอน้ำผึ้งนะคะ 1 ก้อนนะคะ แล้วก็จอยก็จะมีตาข่ายตีฟองแถมไปให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีขนมอร่อยอร่อยแถมให้ทุกออเดอร์เลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อก็ทักได้เลยนะคะ 1 ก้อนราคา 150 บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะที่จอยจะแนะนำมากๆเลยเพราะว่าน้องมีโปรโมชั่นนะคะ ทุกคน 1 ก้อนนะคะ 150 บาทใช่ไหมแต่ถ้าหากว่า สั่งซื้อ คู่สครับนะคะ นี่เป็นคู่จิ้นลดรอยดำนะคะ รอยดำจางเร็วมาก คู่นี้นะคะจากปกติราคา 500 บาท เพราะว่าตัวสครับนะคะ เราขายปกติเลยคือราคา 350 บาทนะคะ ทุกคนแต่ถ้าสั่งซื้อคู่กับสบู่นะคะ จอยจะมีส่วนลดให้นะคะ 50 บาท ส่วนลด 50 บาทแถมส่งฟรีนะคะ แค่นั้นไม่พอแน่นอนนะคะสำหรับร้านจอยก็จะมีแถมนี่เลย แถมสบู่ฆ่าเชื้อสิวให้อีก 2 ก้อนนะคะ ทุกคนแถมสบู่ก้อนใหญ่ ๆ แบบนี้ ให้ฟรีอีก 2 ก้อนนะคะ ทุกคนนี่ได้ทั้งหมดสบู่ 3 ก้อนนะคะ แล้วก็สครับอีก 1 นะคะ คือเซตนี้นะคะมีจำนวนจำกัดเพราะของแถมมีจำนวนจำกัดมากๆนะคะ ทุกคนใครที่จะสั่งคือรีบเลยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะคือสบู่ 1 ก้อนนะใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนเลยใครที่ชอบความคุ้มนะคะจอยแนะนำให้ทำเป็นสบู่เหลวนะคะ หรือว่าจะตัดแบ่งใช้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะคะ ทุกคนคือแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาเป็นสิวที่หลังนะคะ คือสามารถใช้อาบได้นะคะ ทุกคนคือจอยแนะนำมากๆเพราะว่าจอยใช้มาแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะ ทุกคนสินค้ามีพร้อมส่งมากๆ เปิดบิลขั้นต่ำแค่ 5 ก้อน 500 เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจอยากมีรายได้เสริมนะคะ จอยก็จะมีกลุ่มเทรนให้นะคะ มีรูปภาพให้คือมีทุกอย่างครบพร้อมเลยนะคะ อยู่ที่ใจคุณแล้วนะคะ พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะมีรายได้พิเศษหรือยังนะคะ ใครที่สนใจก็ทักหาจอยได้เลยนะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย